ลองเสียบชาร์จดูนะครับ อ่า ตัวกระแสไฟ ตัวนี้ไม่ชาร์จเลยนะครับผม สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาซ่อม iPhone 11 นะครับ เครื่องมาการเปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม ก็เดี๋ยวตรวจเช็คเครื่องเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูนะครับ อ่า ตัวกระแสไฟ ตัวนี้ไม่ชาร์จเลยนะครับผม โอเค ถอดก็ไม่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการแกะตรวจเช็คกันนะครับ ทีนี้ก็ลองจ่ายกระแสไฟเข้าดูนะครับ อ่ะลงมา โอเคครับ ก็ตัวนี้นะครับ เครื่องมีการช็อตกินกระแสอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเครื่องมีปัญหาอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูที่วงจรนะครับผมก็จะทำการแกะตัวบอร์ดออกมาแล้วก็ไปตรวจเช็คอีกทีนึงนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้แกะตัวบอร์ดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมตัวบอร์ดกันนะครับ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนึงนะครับ ว่าเครื่องมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับ โอเค แบบนี้ช็อตนะครับ ตัวเมนบอร์ดช็อตนะครับ ชัดเจนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนอีกทีนึงนะครับ ผมเป็นดูผ่านตัววงจรนะครับ ผ่านตัว แซด เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นบอร์ดตัว iPhone สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะจิ้มดูอีกทีนึงว่าไฟส่วนไหนช็อตอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับก็ช็อตชัดเจนนะครับ โอเค ในส่วนนี้จะเป็นไฟตัว พี พี วี ดี Main นะครับผมช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจับตัวสแกนความร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ลักษณะนี้จะเป็นตัวไฟ main ช็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวช็อตนะครับผมด้วยเครื่อง พี ซี บี นะครับ โอเค มาดูนี่ครับ ตัวนี้เป็นลักษณะตัวบอร์ดนะครับ ตัวนี้ผมจะจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ว่าในส่วนไหนร้อนนะครับ โอเคก็จะเห็นได้ชัดว่าในส่วนแถวนี้นะครับ ที่ร้อนอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาหา ว่าตัวไหนเสียอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการผ่าบอร์ดนะครับ แยกบอร์ดออกจากกันนะครับ เพื่อที่จะหาตัวเสียนะครับ ที่อยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับผม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะบอร์ดที่ผ่าออกมานะครับ แยกชั้นออกมานะครับผม ก็อุณหภูมิจะค่อยลดลงนะครับ โอเคครับ จากที่เราผ่าบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอจุดเสียแล้วนะครับผม เอ่อซึ่งเป็นในวงจรนะครับ อ่าอ่าดูที่วงจรครับ เป็น เอ่อ ซี สองแปดหกห้า นะครับ ตัวนี้ช็อตอยู่นะครับผม ซึ่งเป็นตัวนี้ก็ดีดออกก็น่าจะจบงานใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเค ก็นี่นะครับตัวเจ้าปัญหานะครับผม ทีนี้เราก็จะมาวางตัว บอร์ดประกบกันแล้วก็ test ใช้งานดูนะครับ ว่าเครื่องจะใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดที่เราแยกออกมานะครับ โอเคครับ อุณหภูมิจะหยุดอยู่ที่สองร้อยนะครับ ก็คือวางลงสนิทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้ทำให้บอร์ด เย็นขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา test ใช้งานดูนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองประกอบแล้วก็ test เครื่องดูนะครับ โอเคครับ ก็แก้ไขเปิดติดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับรุ่น iPhone สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ไฟ พี พี Main นะครับช็อตอยู่นะครับผม ก็เป็นเส้นนี้เลยนะครับ มีการช็อตกินกระแสอยู่นะครับผมทำให้เครื่องเปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทางร้านก็แก้ไขเปิดติดนะครับ ก็ เปิดติดแล้วนะครับ ก็ชาร์จใช้งานได้ปกติเดี๋ยวลองดูกระแสไฟในการชาร์จนะครับ โอเคอ่าเข้า หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับงานซ่อมนะครับอ่าทางร้านมีบริการซ่อมทุกอาการนะครับผมก็ส่งมาตรวจเช็คหรือว่า เข้ามาหน้าร้านก่อนได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม